สวัสดีครับ มากันนะครับนะกับโปร Drive to นี่ to เติม O อีกตัวนะครับนะ ไม่ใช่ไปถึงนะแต่แปลว่าขับด้วยกัน ใครนะครับนะที่อยู่ในรายชื่อ สิบสี่ จังหวัดนี้สามารถไปเซ็นให้ได้ถึงบ้านนะแล้วเอารถไปให้ได้ดูได้ถึงบ้าน ไม่ต้องมาไม่ต้องเดินทาง บริการดุจญาติมิตร มีรายชื่อจังหวัดอะไรบ้างมาดูกัน มีกรุงเทพนนทบุรีนครนายกอยุธยาปทุมธานี สุพรรณบุรีสระบุรี นครปฐมสมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีระยองจันทบุรีนะใครนะครับนะ อยากได้รถง่ายนิดเดียวแค่ติดต่อเซลล์เรามาทิ้งเบอร์ไว้นะครับโอนมาพันเดียวนะครับเป็นค่าเอกสารผ่านแล้วเราคืนให้นะครับ ติดแบ็คลิสต์ติดบูโร แจ้งเซลล์นิดนึงผ่านรับรถไปเลยผ่านง่ายเอาแบบชั่วโมงเดียวผ่านลืมนะครับนะโปรแรงๆ Drive to ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ Facebook TikTok YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ